มีเพีเยงสายไฟเลย่น้องสายไฟปริวิทสายไฟน้อยหน,น,นึ่งคนะรับๆใส่มูเงนเางบนีน้ก็ได้มามาตุ้หวยมัอ่านักๆเเออนักเติมนักขินบ่นี่ยใส่ขิดลายโพดโนนหนักเลยเออ จูดก่อนเนะะาะตอนแกยังจูดไปนัเลยเนาะเดี๋ยวคนสลามออกซอย่อน,น,นหน่อยเนาะอึ๊บอึ๊บแล้วนะนะแล้วอึ๊บอึ๊นี่สาหมอเนาะอม้อ,ลอ,อสลผัผาบมามือมาก ทองฟ้าแจ่ dark, room, Aa, มใสลมพุกุกเก่งๆไปด้วยเนาะลมเย็นอยู่สวัสดีเด้อยพวกพี่น้องเอเจกันประสุความสุขกันไปด้วยเนาะบว่าจะอยู่ไกลหรืออยู่ไกลวันจะเป็นพี่น้องฝั่งเราของไทยวัาจะเป็นพี่น้องทั้ง่างประเทศก็อยู่ดีต้อนรับเข้าสู่ซองตอนสิงไล่กับเดอมไปน้วยเนาะเอาพี่น้องไอ้กาเมื่อนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องชารบ้านต่องของน้องไซคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมาเห็นหอดกันได้แล้วไ่ด้วยตอนนี้เนาะเข้ามาหาาแล้ว ไปขึ้นไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะว่าเปลี่ยนสาเด็นหมดกันเลยนะครโอ้โตเอ็มเลยไล่เติมเลยเนาะพี่น้องเนาะฟ้าสละเขาพี่น้องเนยะโอ้เิงเป็นสีแดงแถบแดงน้อพี่น้องอันนี้เป็นสีอ่าสียังกับสีงูดินหรือว่าสียังเนาะพี่น้องหลังคาเป็นแบบเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีทะเลนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะไปเจ้าพี่น้องไปเลยวด้โอ้โต ถึงแห้งลมไปเลยลมปวดปวดโคลมต่างเอากขบมุกขามเลยบารดี้เด้อสางเด้อเ่เล่งมือรไลองสางอาเาะแล้วไปแล้วทาง สามเขาเลยงมือเล็งสามคุณมายคับพื่อนสามสงมาเลยเีีไเลยมื่อนี้เคยเห็นสามสางาเลย โ oh, อ <laughs> <c oughs> <tr> ้ต <tr> <eries> ิดตุละตุละสดตัวบ <tr> ่ซ่านพี่น้องเนาะเอาโอ้เดี๋ยวมงอ่าตอกขาวตอกแขวแล้วบ่แล้วพี่น้องบ่แล้วนัปอตพอดีเพียงสายไฟเลยเนาะพี่น้องสายไฟปริวิตสายไฟน้อยนึงพี่น้อง สำเป็ดแล้ววาฉันจะเนาะบดแหมตอนั้นแล้วกันงแล้วบนี้เนาะพี่้องปัดปะ lợi nó phải đông là xong khẳng lưỡi kháng nị rồi cả thả xe tè khảo sinh nhau thêm là cả bung lơi nó phải đông hết ô thằng nào ô tôi đấy ấy đi đâu nhà lấy thằng gì cái còn còn gần nhảy vượt Hãy subscribe บานี่วนาี้อาจารย์เอาเนาะทีลไเองบ่เนี่ยซื้อเพิ่นโดยให้เพิ่นช่งให้เพิ่นอให้โอโอ้ลมแท้นี่สิบ่ปิวบ่เนาะโอ้เดยิขาวอนนีาเลยบ่เย็นขากเลยเนาะอาจารย์ phải phải đá như đây này đi, nhảy vô nhảy vô phải nhảy mùng ừ, leo mùng leo bạn sườn phang mặt áo nó ừ. sườn phang mặt kha à. nhà kha nhà kha nó

ม่ตัดตากา้ก็ไปตัดไปจูทางใต้เลยกไปจูดมรือเลยไปกับเรือก๊กกับยังเนาะก็ไปจูดเอาทางลทางใต้มันเปิดเปิดอไร้าง้วเิ่มเิมเพิเเพิ่ม่เพิ่มมเพิ่มแล้วมพ้ มันมันเป็นยังไงได้อืดหนาป่ะเอเลอบ่เป็นยังงั้นะโอเคฮับประกันพี่้องเ้ยฮับประกันบ่บ่ฮักอ่าแต่ว่าคุนี่จักสิเป็นยังไงบ่ฮับประกันคุเนาะทักทักมาถึงบรรยากาศโอ้ในเรื่องในเรื่องพี่้องเ้ยเด็ฟิวดีทางนี่ โสบายดีสบายดีาวหยาบบออกกสิล้มกันแล้วบ่อกลมหนาวกันแล้วบร่เงี้คือมาเบื่งฟิวจากเลจักหน่อยไปหน่อยเลยสิได้ลมเลยแหละอ๋อหักลายหักลายเวราไปเอาหยาบก่อนไปหน่อยโอ้ลมลมลมบวอยบวยแบบี้ย่านย่านย่นล้มนไปหน่อยลบวอยหรอลมพด อ่ะมาล็อปมาล็อปวงสวนเพิ่นก่อนเดี๋ยวทำมาล็อปวงหัวเพิ่นก่อนฟังแต่ใส่แต่ใส่เนาะโอ้ต้นบกกล้วยแล้วพี่น้องเลยเหลือแต่หมากไปเนาะใบมันบเห็นเลยใบมันใบมันกิดเหี้ยนไปหมดเลยหางยังบวตายอยู่เนาะเป็นหมากเส้ยหัวเราพี่น้เดี๋ยวมาบนหัวเราก่อนเนาะทำไมไม่หลอนไม่แก่นยูนี่เนาะบัฮักบัฮักสั่มเลมันแก่นอยู่พี่น้องไง

หัวเราคือเบื้งซื้อสีดอกอยู่แต่มันก็ได้ใส่ได้อยู่แก่นอยู่สีดอกแต่ก็บอดอกพักที่เล็กมันก็ไล่น้องไปลองไลยพอสมควรถ่อสามถ่อของน้ำนะพี่น้องโอ้มีน้ำเลยพี่น้องผู้มีน้ำออกบ่อโอ้ตัวฟงผู้มีน้ำออกมา สวัสดีทุกทูเดออ๋ออันนี้สิปิ้วลงอีบ่เนี่ยโอ้แม่เมื่อหน้าข่อยก้าวขึ้นมาเมื่อหน้าก็เลยขึ้นกระพลเอาทราเพิ่นเบาบุญคงหาเนี่ยมาเต็งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเอาเอาไม้เรื่องหินเนาะถูกเมื่อหน้าข่อยลงไปงมมาในน้ำขโอ้ใม้แถวบุบเบิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไม้มาเต็งก่อนนี่ใม้ใม่เอาไม้มาเต็งเนาะเออเต็งให้เพิ่นก่อนเนาะลองเลย อร่อยบัตรผมตกผมมีตกสำับอีเด้อบ์อะไรเด้อเมื่อหนาคอยลงไปงมเมื่อนึ่เกือกลงไปงมอีกโดยโดยเอาให้มาเตีงไว้ก่อนบอยบ่อยแมนสิเกิดเห็ดแล้วเพิ่งถึงน้ำตกลงไปพุ่มมื่อหนางมตุงถ้วยถุงถ้วยก็เรียกว่าปลาสลิเขาบ่มีจักโตโอ้ตัวจะไปปลูกข้าวบอปลูกเท่าได้น่ะ จะบริเวณหเนาะแถวอันแคมน้องนี่บ่เออ,อพอไว้ได้กินเนาะเป็นยังไงปลูกข้าไปทำไมวันนี้เรากระเด็นน่องข้าน่องพี่น่องกลับ <c oughs> ไปปลูกเนี่ย <c oughs> มันเกิดนอกขึ้นมาเฮาสามารถ เป็นหนึ่งได้เนาะหน่อมันก็ได้หัวมันก็ใส่ต้มใส่แกงพี่น้อยเนาะใสะ่เครื่องเทศพวกต,ต้มนั่นตุ่มนี่อะไรพี่น้อยมันเฮ็ดให้ขาขากันข้าวเนาะกันข้าวได้ขาขาหัวขานี่หอมพี่น้อยแล้วแต่มิโนกูซึนชอบกูมักกว่าชั้นจ้าไปหน้อยอ่าให้ักตุตันไปฟังบันไปหน่อยบันเนาะไปฟังเลย ฟังหมได้เลยมั้งมาตุสิหวยมมาอ่านักนักลยโอ้น <that 's pudding> ักเก็บนักขีดินบ่เนี่ยใส่ขิดไลายโพดโพดท่านักไลอโอ้เปลี่ยนเบื้องก่อนบไวบไวใส่เนี้ยปลูกอยู่คอยแท้น่ะสิบุตรไลเลยบ่อยู่หันบ่ออ่าโตบัดเวลาฝนยามฝนสิบุพลาดเลยเลยบ่อเนี่ย โอ๊ปโอ้โหโอ้ยนี่เนาะโคตรยืนยาวี่น้องเไยโอ้หนอมันปุ่งขึ้นมาแล้วทั้งแข็งเนาะบุคคลยามฝนตายแล้วคดเอาปลูกไกหน้าพอปลดโครดินแข็งแท้ บอคนไปปลูกบอลดินอ่อนบอกปลูกทางไหนปลูกด้ทางไหนอ,อน่อ,อน่ะแหอ,อ่อนอ่อนอ่อนคือไปทางอ่อนกแูแหละอันนี้มันแข้งไงนี่นบอนนนล,ลบอบอนันขีปุ่นไฟกูแล้วเฮ้บอ๋อตะบื้นโนนขึ้นอนีก,อก,นออนอกพี่น้องเลยตะกูบอลมันอ่อนพุ่นขุดเผิ่อสิได้ว่มันง่ายยัย อันน bon, <BLANK. S 1> ี้เด็กสาวโบได้โบตุ่บอลนี่ดูใช่ไหบอลนี่บ่บอลได้มันงามขผ่านไฟเนาะงามเลยนี่บอลนี่บ่บอลเป็นลุ่มๆบอลนี่แค่คือเก่าบ่

จูดก่อนเนาะตอนแรกยังจูดเป็นเอาเลยเนาะเดี๋ยวขนยังสลามออกซอยไปหน่อยเนาะอืออือเดี๋เอาบ่อนี้ก็งามเือกันบ่อนบ่อนไฟใหม่งามได้บ่อนไฟใหม่บ้านปลูกยังก็งามบ่อนไฟใหม่นี่ปลูกยังก็ได้ จูดมแรงนลลมซ้ำก็จะไหม่ไวอ,อ,นนนะอยี่หรอกโอ้โหโาบรินาคูว่าเป็นหนักขี้ดินเป็นขี้ดินโพนดินอันดินเหนียวอ่ะ มันลดก่อนครังมี่เหงาตัว ไปคุดเอามาจะใช้นี่ตัวอ,อ,อยู่ในสวนป่ะก็เลยบีแบ่งออกมาปลูกที่พี่น้ำโอ้หนอมมันเจ้าเอ้หนอมเตื่นแล้ว sáu ngầu nó? cái nào ngầu ở đây. Oh, nó đinh, ho, ho, khí đinh. À, ho, điเลย bạn này, ho, nạm ho, ho, nó, ho, nạm ho, ho, ดินกับงามขีปุ่นไฟพร้อมเหงาเดียวบบดนี้เนาะตอนนี้ใช้ใส่ตู้ยใช้เ้อผ้อใช้เสื้อผ้าปุู้กอ่าเห็ดชองก็ได้อ๋อ Mày bụng nhắn găng bên mặt phải của phục, phục phục bụng ngắn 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 ngọc thịt nó ngắn thịt hả? ngắn ngắn à, đã lẽ, cũng ngắn lại ngắn ังล้สั่งเก้ออดเลยมันสุม่มันเปียกก่อนนอกบาดนี มีแต่ขั้นตอนหดน้ำพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ยั่งตู้เราก็ได้เอเอบอลอยได้ยังเด้มาเหมือนเอได้หลายยางเยอะ้ยยั<อ><อ>งไงน,นี่ยมีอยาในุงยางไงไก่เลโนะ <Chicken. S 2> อ้ชิคเ้อ่มอ่งกอบาราเราเถิง่ะ <c oughs> รวย <c oughs> รวย <c oughs> รวยแมนบาเ่าบ,บุญกงรวยรวย จะได้ได้กินหมดนี่เมนโวต้มก็ได้ปิ้งต้มปิ้งปิ้งอน้ำก็ได้เออแม่เมนมีมีจากโตนี่หันมีเจ็ดโตโอ้เจ็ดโตชื่อว่าเจ็ดโต้ด้วนั่นเค็ดครบยากเค็ดตเลยเค็ดเลยต้มปิ้งลาบเนี่ยแล้ก็แล้วสสะดวกต้มปิ้งนี่ราบราบน้ำก็ได้ครับอันนี้อันน่าง่่ใชหวานั็ต้มก่อน คั่วกันไหมมันสิบลักชุยสิบวันบ่ใช้เวลาหนึ่งนึงนะเวลาเลยมิจตว่าต้มกับปิ้งนี่แหละบอกปิ้งอ๋อนั่นก็ได้นั่นก็ได้เพราะว่าทางทีมงานเพิ่นมาเลยเยังเพิ่นรอนะอ๋อโอเคโอเคเพราะว่าผมมีงบเลี้ยงข้าวโอ้บ่ไรบอโอ้ตัวทางโดยไปดี โอ้ทางบ่อไร่ฝนมีงบเนาะพี่น้องซื้อไก่มาซื้อไก่ที่แรกว่าไปห้านเจ้ล้มนีทางทีมงานเราโอ้ยกินเรื่อยแล้ววะกิะเลยว่า<แ>เปลี่ยนเมโนโูน้ำแม่แม่เลยแม่ละแม่ละเปลี่ยนเมนูเมื่อไกรก็ลาบป้อเมื่อไกรก็ลาบเมื่อไกร,รอ <c oughs> ก็ลาบกินไก่แท้หมดน่ะใช่เป็นลาบแล้ววันนี้เปลี่ยนเมนูพี่น้องเลยทางบ่อไร่ฝนนาะพี่น้องจะมีทางปุยอยากจะดีเนาะคนจะมาให้ทางบ่อไร่นี่มาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ ทีมงานหรือว่าสร้างเฮือนสางน้องสายนี่แหละเนาะแม่นกินรวมกันนี่แหละพ่น้กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวออกไปสิไปซื้อน้ํามาอยู่พี่น้องยังบ่ได้ซื้อน้ําโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยอาพี่น้องเืองาวมื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องก็คือพี่น้องเเฮือนาสสิมุงแล้วเนาะขั้นตอนสิมุงแล้วพี่น้องเอยเพราะว่าแอมาก็สิแล้วมื้อนี้อาจสิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเนาะอ่าก็มี Icana, ทางเราไล่เราก็เอาของยู่กินมาสู่ทีมงานกินเลี้ยงเขาทีมงานเนาะทางไรคือไก่มาเจ็ดตัวลำลองไก่ลาดมาลานมาต้มมาปิพี่น้องสู่ทีมงานกินเลี้ยงรถในกองที่เรียกว่าสร้างพี่ากินเขานังกันวันชาอนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณทางนีอะที่ดีทางเรไรเเ้อ อนาสซาพี่น้องทางบ้านนอยกะสีขอโตลำลาไปก่อนเนาะตอนนี้กะในละงน้องอ่าตูบทางบ่าวบุญคงกำลังชิแล,ล้วเลยเนาะผมกำลัขงขันตอนมุ่งออกจาก็ได้ครึ่งนึงน้องพี่น้องเนานะโดยปไปซาพี่น้องพบกัน